สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกอ่ะเดี๋ยวจะถามพ่อนิ่ม
สวัสดีตอนเช้าค่
หืม
อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ะ
ผู้หญิง
เออ
เดี๋ยวต้อง
อ่ะแล้วเป็นผู้หญิงยังไง
ฮะ
เป็นดูตรงไหนถึงเป็นผู้หญิง
ทำไมถึงดูว่าเป็นผู้หญิง
ดูตา
ตาเป็นยังไง
ดูผิวพรรณ
เออ ดูผิวด้วย
<laughs>
อ้าวรอคำตอบรอคำตอบ
อ่ะครับเลยค่ะพี่ครับเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ยังไม่บอกดีกว่า
เออ
เออ
อำไว้อีกแล้ว
อ้ำไว้อย่าให้แม่นกขับสกูตเตอร์มาให้มาเฉลยกับพ่อเปา
อืม
อ่ะให้ให้ เอฟ ซี ดูว่าพ่อเปาทายถูกทายผิด เอฟ ซี ต้องคอมเมนต์มาแน่ๆเลย ลุงลุงว่าป้าจำได้แน่เลย
อืม
สวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
ไม่ร้องเลย
เก่งมากเลย
คู่บุญจริงๆนะนี่
อื
เฮ
ม้
ย
เก่งเก่งเก่ง
นี่ เอฟซีดูเขารู้แล้ว
ยิ้มเลยครับ ยิ้มหน่อยครับ เพิ่งตื่นครับ แม่ปลุกมาเพราะว่าได้ได้ยินเสียงหายใจ อ่าเหมือนหายใจไม่ค่อยออกนิดนึง
อื ม
แม่ก็เลยปลุกมาพ่นน้ำเกลือ
อืม
ก็เลยพามาเดินเลย
มังกรรู้หรือเปล่า น่า
มังกรก็ผู้ชายแล้ว
<laughs> ผิดไปแล้วหนึ่งแต้ม <laughs>
เอาก็ไม่ใช่ค่ะ
เอ้ย
ถ้าถ้าถ้า ถ้ายังไม่รู้ต้องเอาคนน้องมาก็จะรู้เลยว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
อ๋อนั่นแหละเพราะมันมีคนเดียวนี่แหละมาพอนิ่มถึงถ่ายผิดเนาะ <laughs> เออเห็นแล้ว
กี่ชั่วโมงพ่อเปาเดินทางมานี่
เห็นแล้ว
นั่งรถหกโมงสี่สิบห้ามาถึงนี่ตีสาม
อืม
ตีสาม
สิบสิบเก้านาที
เก้าชั่วโมงบอก เก้าชั่วโมง
น่าจะประมาณนี้มันก็ไวอยู่นะ
เขาก็ขับเร็วอยู่เนาะ
อืม
เขา พักแค่สามสิบนาทีสองจุด
อืม
จุดหนึ่งก็ยี่สิบนาที
อืมมองหาแล้วนี่รู้แล้วนะนี่ มองหาอะไรลูก
หาอะไรลูก
หาแล้ว
เจอหน้าไม่ออฟเลอบักใหญ่เลย
เออ
อ้วกจนไม่ออกนึกว่าจะอ้วก
เออ <laughs> ไม่เคยเจอเนาะอุ้ยอุ้ย
<laughs> มาเล่นกับแม่ออฟเหรอ
นี่ครับอ้าวโอนซาเร็วโอนซา <laughs> โอนซาอาย อายอาดีใจทำแบบนี้เราดีใจเนาะเออชอบชอบมาก
ว้าย
นี่สายป่วนมา
ใช้ปวดไหนแม่พ่อเปา
สายป่วน ทิ้งไว้อยู่บ้านนู้นเนาะยายสมอน
อ๋อ
นี่ยายสมอว่าขอไปด้วยแม่
ก็ตามมาบอก
โอ้ไม่ได้หรอก <laughs> จะหัดอุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มอุ้มมังกร
ไม่ได้อุ้มนานกี่ปีแล้วนี่เกือบ โอ้นับไม่ได้แล้วเนาะ
เออคนโตเท่าไหร่ไม่เอา
คนโตยี่สิบกว่าแล้วนะน้องเมย์
โอ้
ยี่สิบหกแล้ว
ก็จะได้ รำลึกความหลังตอนอุ้มลูกอ่อน
ไม่อุ้มดีกว่าลูกชายไม่อุ้มดีกว่า
อ้าวทำไมล่ะ
อุ้มมาหลายคนนะ
อุ้มเลยอุ้มเลย
ทำไม อุ้มอุ้มแล้วยังไงต่อ อ๋อมีแต่ลูกชาย
<laughs> อยากจะอุ้มลูกสาวบ่
เกลยังนอนอยู่เลยพอดีเมื่อคืน
อุ้มน้องน้อยนี่ดูทำแล้วนี่นี่นี่อ่ะอุ้มเร็วอุ้มเร็ว
อ่ะพร้อมแล้วเนี่ยนี่ พร้อมแล้วนี่ เอาท่าท่าเดียวกันบ่
อืมครับ
เอาท่าเดียวกันเอาเอาเอาทำยังไงได้วันนี้โอ
เอ้ย้
ยเอาดีๆเด้อ
อุ้ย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  โอ
อืมจับช่วยเอ้อเออ
ผมแม่ร่วง
เออเอาเสื้อน้องลง
อุ้ยยิ้มเลยอ่ะ
อุ้ย
จ๊ะ
<laughs>
จ๊ะ
โอ้ย
ตายังไม่ตื่นเท่าไหร่จ๊ะเอ๋
เปลี่ยนมือแล้ว
จ๊ะ
อุ้ยอุ้ย
คนละสีเลยเนาะคนละสีเลยเนาะ
ง่วงก็ง่วงก็ง่วง
คนละสีเลย
จ๊ะเอ๋
อุ้ย
จ๊ะเอ๋
อ้ายยิ้มแล้ว
จ๊ะเอ๋
ไปไปอยู่ป้ายรีสอร์ทลูกป้ายรีสอร์ทเราอยู่ที่ไหนป้าย
จ๊ะเอ๋ ไปไปดูสิให้พ่อเปาพาเดิน
ไปเดินเดินเดิน
โอ้เก่งยังไงไม่รู้นะหลายปีแล้วนะ
เออ ได้อยู่นะพ่อเปา
อืมแสง แยงตาน้องแล้วนะ
นี
นี่่
นิ่งจังลูก
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย
มือแข็งหรือเปล่าบอกไม่เคยเจอมือแบบนี้เนาะ
แสดงว่าไปเที่ยวต้องให้พ่อเปาอุ้มแล้ว
ได้เลยครับเนาะได้เลยแล้วเปลี่ยนกัน
จ๊ะเอ๋ทำไมหน้าอย่างนี้ล่ะลูก
<laughs> อุ้ยทำไมนะ
จ๊ะเอ๋
<laughs> ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ไม่เคยอยู่เนาะ
ง่วงง่วง จ๊ะ อะจ๊ะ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 เอ๋
อืม
ง่วงอยู่
จะนอนอีกไหมลูกนี่ฮึ
น่าจะเร็วๆนี้
โต
อืมนอนก่อนตื่นแล้วค่อยไปเที่ยวนะลูกเนาะ
โตไวมาก
แต่วันนี้ไม่ได้ไปครับ วันนี้ให้อยู่ที่พัก
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วค่อยไปกินข้าวตอนเย็น
โอเค
นะครับแม่ขออนุญาตไปเที่ยวนะครับ
แอบไปเลยแอบไปเลย
เลยแม่เมย์จะไปเที่ยวแล้ว
หนีเที่ยวแล้วนะครับ
นี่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 
กล่อมเลยให้พ่อเปากล่อม
<laughs> เออกล่อมนอนวะกล่อมนอนเอ้ย
เอ๊ะ อืม
อืม
มาเดินชมเดินชมนี่นึกว่าน้องเมย์ฟักทางทางด้านนี้ แม่ก็ส่องหารถโอ้มันมันหลังนะมาอยู่ฝั่งนี้มันหลังใหญ่เนาะ
พอดีไม่พอ
ไปเราเดินกลับ
ปกติพอดีน้องนอนกับเมย์กับพี่หนิง
อืม
ทีนี้ถ้าเตียงเดียวไม่พอ
อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องแบบเตียงเตียงใหญ่สองเตียง
เดินกลับกกอกครับ
ขนครัวมาก็โอ้โหเต็มคันรถแม่ก็ส่องอยู่
ใช่ขากลับนี่ก็ว่าเมย์ว่าจะใส่กล่อง
อืม
ส่งไปรษณีย์ไปก่อน
โอ้ส่งก่อน
จะได้ไม่ต้องขนขนหนัก
<laughs>
แต่ว่ามีแม่นกคำเรือนรับรองไว้แล้ว อาจจะฝากแพมเพิร์สเอาไว้ก่อนด้วย
อืม
โอ้ทำไมนิ่งจังลูกปกติเนี่ย ถ้าอุ้มท่านี้เนี่ยเขาเขาจะเขาจะไม่ค่อยยอม
ขอร้อง
อื
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่อยากนอน
ม
อืม
แต่ถ้าอู้ถ้าพ่อเปาอุ้ม
อืม
ไม่ร้องเลย
<laughs> ตั้งแล้วตั้งตั้งคอแล้ว
ใครวะใครวะอ่ะมองมองใครวะอุ้มผม
นั่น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 เอาแล้วพ่อตั้งเลย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาไม่ไม่เอาไม่เอาต้องรับต้องรับผิดชอบ
เอานั่งนั่งแล้วทำใหม่ทำใหม่เออเอาตั้งมาก่อนเออ
อืม
อุ้ย
อืม
ขาเป็นขาเลย
ขาเป็นขาแล้วลูกอุ้ยขาเป็นขา แต่ว่าไม่เย็นเหมือนบ้านเราเนาะ
อืม
ที่นี่ไม่เย็นเหมือนบ้านเรา
เมย์ก็เตรียมแขนยาวมาให้ลูกไม่อากาศกำลังดี
อืมนั่นแหละ แม่ก็มาก็พอดีเลยนะนี่แบบไม่ไม่หนาวไม่ไม่ร้อน แต่กลางวันนี้ไม่แน่นะลูกเนาะ
อืม
วายแม่เมย์จะหนีเที่ยวแล้ววันนี้น่ะ
เรา
จ้า
นะคะอยู่กับใคร
อยู่เอา เราอยู่เอามิเกลบ่มังกร
อยู่กับมังกร
<laughs>
ตกลงอยู่กับมังกรหรือมิเกลพ่อเปา
ทั้งสองเนาะทั้งสอง เราแอบอยู่เลย ไม่ได้อุ้มเด็กมาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
อืม
เดี๋ยวมานี้ก็จะได้อุ้มทั้งชายทั้งหญิง
สิบกว่าปีแล้วคน
อืมดู
คนเล็กก็สิบหกปีแล้ว
ดูน้องหายใจดูน้องหายใจเอ้ยเอ้ย เออ
ใครวะอยู่กับใครวะ
น่ารักน่าชังไม่ลองเลยอ่ะนั่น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 ดูดแล้ว
หิวนมแล้ว
ดูดนิ้วแล้ว
อืม
อืมคุยด้วยนั่นนะคุยด้วยนะน่ะ
หิวนมแล้ว
คุยถ้าคุยก็คุยด้วยก็คุย
อืมคุยโอเอโอเอเลยนะเออ
ใครวะอ่ะผมผมอยู่กับใคร
นี่ครับ
อยู่กับพ่อเปา
นี่ครับ คนละสีเลยบ่
อืม
อืม
มองพ่อเปาใหญ่เลย
มองเลยเหมือนนกเลยนะลูกเนาะ <laughs> เงินอุ้ยอุ้ยจะคุย
มองพ่อเปาใหญ่เลย
จะคุยอย่างเดียวนั่นน่ะ
เออ
อืมอยากจะคุยนะ
กำลังกำลังค่ะ ดูสำรวจ
อืมสำรวจ ว่าใครเอ
ใครน่าอุ้มอยู่
่ย ใครเอ่ย
โฉนดนะเข้าห้องเย็นแล้วบ่ หืม
ไม่มีข้าวหรอกของผมวันนี้
เอไปเข้าห้องเย็นแล้วบ่
<laughs> ไม่เหมือนพ่อเปาหรอกบ่จะเข้าห้องเย็นตลอดบ่
ฝากไว้ให้เขาดูแลให้
<laughs> เรียกกลัวมันเก่าบ่
เออกลัวมันเก่า เนาะ
เอ้ยมองหน้า
เนาะ
เดี๋ยวพอหน้ามานอนบ้านของ มังกรเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> อยากออกมิเกลอยู่ด้วย
ใช่ใช่ มีหลายคน
หืม
ถ้ามีหลายคนเมทายแต่ถ้าเขามองตาเขาก่อนอ่ะ
<laughs> อืม
จะจะเดาว่าเป็นผู้หญิง
ใช่พ่อนิ่มก็มองตานั่นแหละแล้วก็มองผิวพรรณเขาด้วยด้วยนะ เหมือนผู้หญิงนะผิวพรรณเขาก็ ยังไม่ได้เจอน้อง มิเกลเดี๋ยวรอดูแล้วเอามาเปรียบเทียบกันคราวนี้
ถ้าเดี๋ยวไปไปดูก่อนตื่นหรือยังจะได้เจอทั้งคู่
โอ้เป็นแบบนี้นี่เอง อืม
ค่อยโล่งแล้ว
อากระผม อากระผม
เออ ไม่เก่งแล้วกลัวหลุดมือ
อากระผม อืม อุ้ยเย็นแล้วเนี่ยลูก
อึใส่เลย อึใส่เลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ช่วย
มังกร
ช่วย
มังกร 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 ไม่เหมือนเลย นี่ผู้หญิงนี่
คนนี้ถอดแบบพี่เหน่งมาเป๊ะเลย
โอ
<laughs> คน้นั้นยัง คนนั้นอาจจะตากับจมูกได้เมแต่ปากข้างได้พี่เหน่ง
อืม
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแม่ออฟเปา
เอ่อ ต้องสังเกตผม อืม
สวัสดีค่ะเขาตื่นแล้วเมื่อกี้เล่นเล่นอยู่คนเดียวพ่อยังหลับอยู่
อ๋อ
สังเกตตาไม่ได้ต้องสังเกตผมแล้ว
สังเกตตาได้นันตาน้องนะคนยาวๆได้ตาก็
ขนตายาว
อืม ป๊าด
ไม่ต้องสังเกตอย่างอื่น
น่ารักน่าชัง
เออนึกออกแล้วทีนี้เสื้อผ้าอย่างเดียว <laughs> เออ
เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วโอ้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 มาดู
ไม่จะทรงผู้ชายกับทรงผู้หญิงเอ้
อะดือเดอะอะดืออะดือเดอะ
ย หลอกเราไม่ได้แล้วทีนี้
ดือเดอะอะดืออะดือเดอะอ่ะอ่ะอ่ะ
พ่อเปาอุ้มผู้ชายแล้วต้องอุ้มผู้หญิงด้วยนะคะเดี๋ยวลุงลุงป้าป้าจะบอกว่า มันไม่เท่ากันนะ
เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เออเนาะ
อ่ะเอาไปเลย
นี่จับเฉยๆเนี่ย
เอาพ่อไปเอาไปตั้งไว้ก่อนกล้องนะเดี๋ยวมาอุ้มน้อง
เอามา เอา
<laughs>
เร็ว
เอากล้องตั้งอย่าเมย์ถือให้อุ๊บอุ๊บโอ้ โอ้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เอาแล้ว
อุ้ยแข็งแรง
ดื้อดื้อ
เอาแล้ว
ลูก
ดื้อดื้อ
เอาแล้วเอาแล้ว
แข็งแรงแข็งแรง
เอาแล้ว
ไม่เหมือนผู้ชายเลยเนาะ
เอาแล้ว
อะไรครับลูก
พ่อเปา มีลูกชายสามคนค่ะให้อุ้มลูกสาวบ้าง
อืมอุ้มอุ้มเอาก็หมดแล้วละถ้าไม่อุ้มหลาน
ดูน้องทำดูน้องทำ
เพิ่งตื่นนะคะยังไม่ได้เช็ดหน้าเลยยังไม่เช็ดหน้าให้เลย เอ้ยยิ้ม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 
เอ อยิ้มแล้ว
ค่ะ
อุ้ ยอุ้ย
ค่ะ
อ่ะสองสองสองสักท่าเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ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 
ดื้อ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 
ค่ะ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 เอามองเร็วใคร ใครใครอุ้มมามองสิ เอ๊ะใครอุ้มฉันมานะใครอุ้มหนูมานะ
อืม ขนตาน้องยาวเลยนั่นน่ะ
ค่ะ
เอ้ย
มองน้องมองน้อง
น่าชังจริงๆน่าชังจริงๆอ่ะ
อุ้ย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  อุ้ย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 
มองมองมองเอามอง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 
อุ้ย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 
เอามอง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 
ฝั่งนี้ดีกว่าพ่อเปาฝั่งนี้ย้อนแสง นี่ได้ลูกกลับบ้านเลยพ่อเปากับแม่ออฟ
มีบุญได้อุ้มเนาะมีบุญได้อุ้มอุ้ย
อืม
เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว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 
เอา
เอาตั้งเอาน้องตั้ง
อ่ะเอาอุ้มท่าท่าแม่ออฟ เอาแล้วเอาแล้ว อ่ะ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เคยได้ยินเสียงร้อง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อุ้ย
ค่ะค่ะค่ะ
น้องมิเกลบอกว่าจะทำยังไงกับฉันดีเนี่ย
ค่ะ ให้เอาออกก่อนไม่ได้เช็ดหน้า
จริง
คะ
จริงจริงจริงอัน่นี้อยู่เลยนะนี่จริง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 
มองพ่อเปากับน้อง
จริงจริงจริง
โอ้สงสัยหิวนม
โอ้ยพ่อพ่อไม่รอดแล้วพ่อนิ่มน่ะ
เออ เออเออเออ พี่เหน่งช่วยด้วยพี่เหน่งช่วยด้วย พี่ดีช่วยด้วยนะ
โอ้ย
หิวนมหิวนม
กี่ปีแล้วนี่ไม่ได้อุ้ม
โอ้ยหลับหลับตาด้วย
โอ้ยหลายปีแล้ว
น่าจะอยากกินนมแล้วน่ะ
อ๋ออยากกินนมอะหลับตาแล้ว
ซาวใส่แล้วนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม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 
โอ้ย ขนตายาวซะด้วยนี่ น่าชังจังเลย
ค่อยยิ่งเก่ง
ฮัจิ
อุ้ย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 ไอเลย น้องอยากจะตั้งอย่างเดียวพ่อนิ่มก็หมุนหมุนหน่อยเออนั่นแหละ
อืม โอ้ยหน้าคล้ายพ่อนิ่มอยู่นะเนี่ย หน้าคล้ายพ่อนิ่มอยู่นะเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ถอดแบบพ่อเนาะ
ค่ะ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 
เออ
ค่ะ ค่ะ
อืมแข็งแรงดึกดักนั่นดึกดักอะดึกดัก
นี่แหละค่ะ เพิ่งเพิ่ง
อะดึกดัก
เอาดึงมาจากที่นอนเลยนะคะ
อะดึกดักอะดึกดักอะดึกดัก
มองน้องบอจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาละเอาละเอาละ
ไม่มีร้องแล้วน้องก็เอ้ย
มีอย่างเดียวหิวนมเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ให้นมตอนตื่น
เอาเอาแล้ว
เอาละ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  เอาละเอาละเอาละพ่อเปาไปส่งพี่พ่อเหน่งแล้ว พ่อเหน่งตื่นหรือยังอ่ะอ่ะ
ไปไปไปส่งแล้ว เอ้ยพ่อเอาไปส่งแล้วเอาเขย่าเร็ว
อ่ะ เอาแล้วแล้วแล้วพ่อเปาเอาไปส่งแล้ว
ไหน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 
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แย่งเลยแย่งเลย
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้ว
แย่งออกมาแล้ว
สงสัยหิวนมหิวนม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
หิวนมแม่ยังไม่ได้ให้นมตอนตื่น
นี่นี่มาส่งเลย
นอนนานนะไม่ได้ให้นม
ว่าไงคะลูก
โมงเหรอคะ ตื่นนานแล้วใช่ไหมคะ ตื่นนานยัง
เช้าแล้ว
น่าจะสักพัก
โอ้รอรอ
ไปลูกไปไปนอนเปนอนเปไปลูกไป
ยังไม่นานมากพี่ดีแต่ว่าเมย์ยังไม่ได้ให้นมตอนตื่น เออคนนี้ได้นมแล้ว <laughs> ได้อยู่ซื้อๆได้
ตึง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 
ดึงดึง ดึงมองกล้องบ่ มองกล้องบ่
ชินแล้วครับ
มองกล้องบ่
ชินกล้องแล้วครับ
มองกล้องบ่ จ๊ะเอ๋
แข็งแรงนะน้องอ่ะ
จ๊ะเอ๋ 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 เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวสิบโมงแล้วแม่ออฟไม่ได้นอน
อ๋อไม่เป็นไรแม่ไม่นอนอีกแล้ว
<laughs> จ๊ะเอ
ตื่นแล้วอาบน้ำเรียบร้อย
๋ จ๊ะเอ๋ เอ๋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 อืม อ่า
อืม
ไปแล้วเอาละเอาละ
อืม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 จะเดินจะเดิน
เอาละเอาละ
จะเดินจะเดิน
จะเดินจะเดิน
จะเดินจะเดินอ๋อเต่าแล้วนี่ เต่าแล้วนี่เนาะปลาด้วย
เต่ากลางร่ม
โอ้เต่ากลางร่มอีก
อืมเต่ากลางร่ม
จ้า
อุ้ยหาวเลย
อ่าง่วงแล้ว
เอ้ย
ตื่นนานแล้ว
หาวแล้วก็ผม หาวแล้วก็ผม
ตื่นนานแล้ว
สบายแล้วนี่เนาะ
อืม
สบายแล้วเออ
ตั้งคอได้แล้วไม่น่าจะคว่ำแล้วนั่นนี่
คว่ำ
อ๋อ
แล้วก็ชูคอได้
อุ้ยแข็งแรงแล้ว
อืม
คอแข็งแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตาม คลิปพ่อเปา แม่ออฟวันนี้ว่าไปเที่ยวไหนเพราะว่าโดนแม่นกเรียกตัวด่วน
<laughs> ค่ะ
<laughs> บอกว่าให้มาช่วยอุ้มมังกรหน่อยครับ
อืมยานกไม่ไหวแล
เอ้อ
ว ยานกไม่ไหวแล้ว
เรียกตัวด่วนจากกกอกเลย
โอ้แข็งแรงนะนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
อืม
แน่นมากน้องแน่นมาก
นั่น
เพื่อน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 อะชิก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 
<laughs> เริ่มง่วง เออโอเค